แอมมี่เดอะบอททอมบลูทำหลายคนสงสัยปมโพสต์ข้อความปริศนาไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขม ก่อนจะลบทิ้งชาวเน็ตแห่ด่าสนั่น เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อแอมมี่เดอะบอททอมบลู หรือนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นักร้องนักดนตรีชื่อดังที่มีประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์อยู่ขณะนี้ หลังก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาแสดงจุดยืนและเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความปริศนาผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาระบุ ไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขม เหมือนอมแมลงสาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง 66 โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าใจว่ากำลังสื่อความถึงพรรคก้าวไกล หรือไม่ เพราะมีสีประจำพรรคคือสีส้ม แถมไอติมก็เป็นชื่อของหนึ่งในสมาชิกของพรรค และคำว่าแมลงสาบ หมายถึงพรรคการเมืองอีกพรรคหรือไม่ นั่นเอง